น้องบ่ไปเป็นมื้ออื่น
เอาผู้ใดสิไปเอาบักอันข้าวโพดล่ะ
เอากิน เอาเขาอยู่แล้ว
ตามไฟสิ
อืม
ได้กินใจเย็นเลย
สวัสดีสบายดีครับทุกคน มื้อนี้ มาฉลองกันส่งท้ายปีครับทุกคน พอดีว่า ส่งท้ายปีจะเข้าปีใหม่แล้วก็เลย มีอันเนื้อย่างเนื้อหยังมากินฉลองกัน
อยู่เก้าอี้
มีของย่างหลายอย่างครับทุกคนเลยก็ จะเป็นกุ้งเป็นหอยแครง
มันเอาหมอนนะเอาตุ๊กตาน่ะ
แล้วก็ทีมงานเฮาก็
มานั่ง
กำลังลงมือครับ
เอาตุ๊กตามานอนเฉยมันก็จะสูง
เดี๋ยวเชิญเบิ่งทุกคน
เอาหมูนี่ลงไป
เอามากายเปิดพัดลมจะกิน
เธอเพิ่นจะเปิดพัดลม
บ่เปิดนะบ่เปิดบ่เปิด
ไฟมันแห้งจะเปิด
ไฟก็กำลังฮ้อนได้ที่ครับผม
ไปเอากี่เท่าน่ะไปเอากี่เท่าถิ่มมาหันมีกระดาษน่ะมาใส่ไป
เมนูมื้อนี้ก็จะ
บ่ใช่
เป็น เนื้อย่าง
จะเศร้า
โอ้ยยางไปเสียอีกเลย
เนื้อย่างอะไรก็จะเป็น หอยแครงอะไรก็กุ้งครับ อันนี้จะเป็นหอยแครงแล้วก็มีหมึกมีกุ้งครับ
ปวดกระเป๋า
นั่น เห็นอยู่บ่แบ่ง เอาเสือคลุมหัวไว้
กินอันส่งท้าย
มันบ่อยากเข้ากล้อง
ปีเก่าอ่ะ ฮะ
ส่งท้ายปีเก่า
โอ้
ต้อนรับปีใหม่
ส่งท้ายปีครับทุกคนมื้อนี้ ก็ถือว่า
กินกันไปทานกัน
มากินเนื้อย่าง ส่งท้ายปีครับทุกคน ปี จะเข้าปีใหม่เลย
โอ้ยกินแล้วก็กินได้
ส่งท้ายปี มาครับทุกคน กินเนื้อย่างนำกัน
มันเป็นหยังวะมันเป็นสิ
อันไหน
หลังจากกันเนื้อย่างห่อนได้ที่ครับทุกคน นี่ น้ำจิ้มมันเจ้าเก้าบ่มือนี่
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าทางไหน
วินเทจ
วินเทจอัน
วินเทจหมูกระทะ
ก่อนหอดโรงเรียนสร้างนะบ่
แม่น
อันนี้เป็น สำเร็จรูปครับทุกคนเพิ่นเฮ็ดไว้ให้แล้ว
ยกหมอวะ
ยก
นัดอันนั้นก็โยกแน่นัด
บ่จักขี้เตอร์บ่
โอ้ข้น ข้นขนาดเนาะ เอาน้ำจิ้มแบบเข้มข้นมากๆเลย
พ่อแล้วเบิดเลย
โอ้โห
ก็ถือได้แค่มินมิน
หอยแครง
โอ้ยอันนี้สิเฮียสิเฮีย เพิ่นกระจับเลยสิละเพิ่น
อยู่นี่ให้จับแนวใดบุย
นี่เด้นั่นเออนี่เด้
เออได้แล้ว ฮะ ขนาดสิรุดบ่
เอาแน่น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 
แน่นแล้ว เติมน้ำใส่เลยนะแต่ กินน้ำมาท่านนะครับ ฮ้อนดีขนาด
นี่มันสิเปลี่ยนแล้ว
ไฟกล้าขนาด
แน่นอยู่มันแน่นอยู่
บ่แดนมันสิไหล
สิได้จับ
นั่นสิไหลอุ้ยประหยัดเสียวเด้
บ่ไหล
บ่ไหลจังไดตกพอแห้งแล้วท่าน
ใส่ทานหลายแบบทีเดียว
ผัก
มันเลย
ผักเยอะ
ใส่หลายตัว
มาครับ
มาเร็วเนาะ
พอมันติดมันเลยอันนะ โอ้
เออเออเออ
โอ้ใช่แน่แล้วนั่งได้
ห่อนห่อนห่อน
ทำไมไม่ได้ต่อเราไม่เลย
อ๋อแล้วใส่ถั่วหลายเนาะน้ำจิ้ม
นั่งสีไทยสีลงหน้าบรรยากาศกัน
เอา
เขาแค่จิ้ม
แจ้งเข้มข้น
อืม
น้ำจิ้มนี่
น้ำจิ้มคอน้ำจิ้มเนี่ย
ร้านไม่ได้
น้ำจิ้มนี่บ่เข้มข้นจริง เพราะว่า มันมีถั่วมีหยัง
ใช่ยัง
ใช่แล้ว
หายังกับไม่แย่นะ
ฉันเหรอ
บ่นะ นับนิ้วให้ยังงูนี่
ไอ้พูดได้ปะ
เพิ่นบ่ได้เทใส่นั่นบ่
ไม่ก็ทุกคนหนูไม่
เศร้าแล้วมันเศร้าแห้งอ่ะ
ได้อยู่นะแม่
หาไก่ย่างใส่ไป มีเด้อ
มาครับทุกคนปลาหมึก หมึกย่าง
แค่ลวกเรื่องหนึ่งเอาอันไหนแค่
มาเครื่อง
ลวก
โอ้ไปยังอ่ะ
หัวหน้าบ่มากเลย
เฮ้ยสมมติเรากินแล้วเราจะนอนมาไหนแล้ว เออ
เราว่าเราสิมากินหอยแครงเราคือบ่มากิน
แล้วก็เป็นอย่างฉันว่าแล้วกลัวแล้วแน่น
มา
กินปลากันแน่นเราฉันว่าแน่น
เออ
อาหารบ่ย่อยบ่
เนื่องจากกดเกิน
เราว่าแล้วแน่นมันบ่แน่นนะ
เอาพอแล้วพอดี
ถ้าเป็นก็ได้ย้อนเขาก็บ่แน่นนะปลาเพชรแต่เขาเลือดเปรี้ยวเนาะ
อืม
แล้วมันเป็นจะรอในคอเนาะ ที่เขาเป็น
ที่สองนิ้วบ่ทันพี่
เอาไหมมึง
บ่เห็นว่างัด
หอยแครงครับทุกคน
เอาอย่าฟ้าเขากระท้องนิ้วเอาไหมบ่ได้
โอเค
กินกาเฮามันกินกระโถกบ่กัน
โอ้ my god น่ารัก
มีเด็กไปแต่ว่าหน้าบ้าน น่าจำได้บ่ว่าไอ้แบบเฮ็ดหยังพี่ผู้หนึง
หลายอย่างทุกคน นี่ทั้งหอยแครงทั้งกุ้ง
เอาเสียเนี่ยเอาถุงจุกหัวไว้
เฮ้ยกินยังกระยาเขาพักเย็นจะได้แสง
ทั้งหอยแครงทั้งกุ้ง แล้วก็หมู
อุ้ยไปแบบแห้งคัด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 
มันเศร้าแล้วนี่มันเศร้าแห้งแล้ว
บอนะ หอนแบบแห้งๆเลยกินได้
ค่อยได้ใจมากเด้อ
โอ้ย พอไปแรงคือติดต่อกัน
คือประหมประหมมากผมหัว
เออดีว่าจะก็จะมาหนาเดินมาด้วยนะเพราะว่าหนาจะไปก็
โอ้กินกันยากห้าคน จ้ามื้ออื่นเช้ากับบ่
ไม่เอาอ่ะไม่ทันโรงเรียนที่เกียจตื่นเช้า แค่แต่งหน้ากัน1 ชั่วโมงแล้วอ่ะ
โอ้ ทำพ่อแนวกันมันเสียเบื่อ แต่งหนังชั่วโมง แล้วเรียนแฟชั่นวิกอยู่ใส่
ลุงเนี่ย
มันในกุ้งตัวใหญ่ๆกินเด้อกุ้งเด้อ
อายุบ่กุ้ง
ขันแกะ
เออนั่งลงเลย
อย่ามือเปื้อนก็ว่า
ว่าขันแกเด้อ
กินกุ้งเนี่ยแกะยากบ่
เปลี่ยนไปเด้อ
ไม่อยากบาย
มันเปื้อนมือเนาะ
มันมีกลิ่น
อันนั้น
ห่วยกินกับสิจูสบู่บ่เนาะ
แต่หอยแครงยังแกะยากเลย
เราเนี่ยแกพักที่ไรไม่ใช้เดิม
โอ้ยบักกะโพดปอกไว้บ่เคยเอามา
อยู่ไส
อยู่หน้าเคาน์เตอร์สิ ไปย่างมาพี่แล้วก็แล้วโอ้ยลืม
โอ้ มันกลับไปเอาเขาทั้งผลนะ
ไปซื้อกุญแจก็ดังมาอยู่ไหนเปิดมาได้
มีอยู่ตรงกับกุญแจอยู่ตรงนี้ก็มี แต่ว่าต้องเข้าฟังขนาด
มาเฮา
น้องไปจอบมัน
เจ๋แล้วมันบ่หรือเรา
อาบน้ำนอนนะ
อ๋อ กินปลาหมึกคำโตๆครับทุกคน
ว่ากี่แห่วะ
ให้ตาเหลือกเลยสิ
คำตาเหลือก
ผู้ลางคนสิเสียบมันกุญแจบ่ถือเลยไอ้แขน กินเบียร์ตัดกันเนี่ย
ปลาหมึก ครับคำโตๆฉลองส่งท้าย ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
เอาแต่ก่อนหมู่พุ่นน่ะ
มันจะได้วันที่เก้า อาจจะงั้นเราอยากไปไทยหนึ่งนี้ไปไทยคลิปงานโมโต งานโมโตจีพี คอนเสิร์ตมีได้บาง
ไปเลยสิพาขี่ซาเล้งไป
แต่คอนเสิร์ตบ่ฟรีเลย บัตรอร่อยเพราะว่ามันอยู่สนามแข่งรถทั้งแหละ คันอยู่คอนเสิร์ตอยู่สนามบอลนี่สินี้อยู่
โอ้เบิ่งโตกุ้ง
สิฟรีอยู่
โตบักอย่างใหญ่
มื้อใดงานโมโต
27 กุมภา
เขาแล่นหมู่ใดอ่ะ
ไม่รู้ไงแลนไอ้25 มกราปะเออมกราเดือนมกรา
เขาแรก
ประมาณที่20
เขา confirm มื้อหรือบ่
อาจจะค่อยอาจจะสนั้นลืมโอ้ย
บ่ งานโมโตนั่น แต่ว่าอยู่นอกหั้นบ่มีหยัง
นี่เราก็มีของกิน กับตลาด
แต่ว่าคันเราสิเข้าไปเบิ่งคอนเสิร์ตนี่ต้องเข้าไปทางในแม่นบ่
ใช่
ถือว่าจะบาทเป็นอย่าง 420
คนละ3,000
ปลาหมึกครับทุกคนปลาหมึก
พอแล้ว
อะไร
อยู่นั่งตอนนานไม่ได้ไปก่อนนะ
บาท
จะทำการบ้าน
กุ้งนี่จะตัวใหญ่ๆทุกคน ทั้งกุ้งทั้งหมึก
ฉันกำลังซื้อแพ็กเกจ
มาเด้อทุกคนมาเด้อ
กำลังซื้อแพ็กเกจ
ก็จง
กินเนื้อย่างนำกัน
แล้วก็พื้นที่โทรศัพท์เพราะว่าพื้นที่เต็มแบบแห้งรถไฟที่คู่ให้เฮ็ดทรงอะไรก็เลยต้องไปซื้อ35 บาท
ซื้ออีกแล้ว
เออมันไม่ได้ซื้อทุกเดือนเดือนละ35 บาทอะไอต่อแพ็กเกจอะ
ไฟ
เพิ่มพื้นที่อะ
กล้าขนาดครับทุกคนกินนำบ่ทันเลย
ไฟแรง
ไฟแรงขนาด
ไฟแรงไฟเยอะ
ไปสู่ทางปีเดอร์กับเดียว ทานซื้อมาแต่ไสมัน
ที่ไปดีแล้วเลย
ทานพ่อเนี่ยเดิน
กุ้งครับ กุ้งตัวโต
น้ำพริกเขาบ่เผ็ดเนาะ
อืม แต่บ่เฮาคือเฮ็ดไป ไป
เผ็ดอยู่บ่เผ็ดแห้ง
เฮาหลงเฮ็ดบ่เฮ็ดแนวใด ความเคยชินของเฮาบ่ เน่าสิไปไส
จ้ะ
เน่า
ยาวไปแล้ว
ไปไส ไปไส
มาเอาเครื่องดื่ม
โอ้มีเครื่องดื่มอยู่
เอาอยู่บ่
ถึงมือหนักถึงมัน
มากมากก็ไม่เนี่ย เข้าขวดน้ำ
เอา
อืมอืม
ของเขาอิ่มแล้วมัน
เอาเขาจ้องวางไฟเลงเลย
บ่กินตอนหมูกำลังตอนที่สอง
มันยังไม่ได้กินหมูจักตอน
หมูตอนที่สองนี่ ได้กินกุ้งในท้องโตเลยเด้ กับหอยแครง
แซ่บปลาหมึก
มาเสียบกุ้ง กับหอยแครง
ตัวใหญ่แห้งเนาะกุ้งเนี่ยเนาะ
300ใช่เหรอ
สำหรับ80 5 8 ขีดได้เนี่ย5 8 ขีด
โลละ380บาท
น่าเข้าใจอยู่
ใหญ่ดี
แต่เมื่อจะซื้อให้ลูกกินเนี่ย เมื่อตังงบไปจะ1,500เป็นไงบ้าง
ผมลง
เนื้อหวานขนาด
อ่ะ
มีอีกเลยหน่อยนะเจ้าคุณ แกกุ้งมันแป๊บ
โย่
กุ้งมันตัวใหญ่มันกินละอิ่มบ่จัง
อืม
อืม ครับเนาะเอาเลือกกุ้งนะ
โอ้ยกินโรยข้างผิดกับบักหลาย
อืมบ่
แม่
โอ้แซ่บหลายกินจนเบิดเนาะ โอ้แซ่บหลายครับทุกคน ไปเบิดสุอยางสุแนวเลย
โอ้ยข่อยอิ่มแล้วเด้อว่ะ อิ่มเด้อ
พอดีเนาะพอดีกิน พอดีครับทุกคน
อ่ะมันเอามาสองฟุตไงสองฟุตโอ้ยตาย จะได้
ก็ กินเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ย่านนอนเด้อบ่อาบน้ำ
อาหารที่เราเอามาก็พอดี
อิ่มๆนี่นอนรับเสีย
เพื่อลูกอาบน้ำสระผม
พอดี พอดีอิ่มไผก็กินก็อิ่มพอดีเหลือนิดหน่อยนะครับ
ใครกินกับอิ่ม
สำหรับคลิปนี้ก็
ไปกินก็บ่ได้อิ่มตัว
บ่มีหยังหลายครับพอดีว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยมากินเนื้อย่าง
โตไปโตเจมา
สำหรับปีใหม่สิมานี่ผมก็ขออวยพรให้ FC นะครับผู้ติดตามและผู้รับชม จงมีแต่ความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงานครับ
อย่าไปเปิดเพลงใส่คลิปเล่า
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ ในการทำงานในการดำรงชีวิตนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามและรับชม
อืมเว้าเป็นเนาะ
สวัสดีครับ
อืม เว้าเป็นเนาะ